เปิดสเปกอล่าสุด อั้มพัชราภาเปิดสเปกอล่าสุดเผยแฟนใหม่ไม่ต้องเพียบพร้อมลั่นด่างพร้อยยิ่งดีตั้งเป้าปีหน้าต้องมีคนข้างกายเหมือนแอฟ ทักษอร เป็นโสดมาสักพักแล้วสำหรับซุปตาสาวตัวแม่อั้มพัชราภาซึ่งเจ้าตัวก็โดนจับตาเรื่องความรักมาโดยตลอดแถมแฟนๆต่างเชียร์ให้มีรักครั้งใหม่บางรายยังเชียร์ให้กลับไปรีเทิร์นรักกับอดีตแฟนไฮโซหนุ่มอีกด้วยหลังถูกหมอดูชื่อดังทักว่าภายในเดือนมิถุนายนจะมีเกณฑ์พบรักกับนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรู ล่าสุด สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวอั้มก็เปิดใจเรื่องความรักว่าตอนนี้ยังไม่มีคนคุยส่วนเรื่องสเปคไม่ได้เปลี่ยนแต่ขอแค่แบบเป็นคนดีอยู่ด้วยกันนานๆไม่ต้องหล่อมากอั้มไม่ได้ชอบคนหล่อมากถ้าแฟนคล้ายๆกันก็ดีแต่ถ้าได้ไม่คล้ายกันไม่มีดีกว่าเหนื่อยไม่ต้องเพียบพร้อมนะไม่ชอบคนเพียบพร้อมด่างพร้อยยิ่งดี ถามว่าเหงาไหมเมื่อก่อนอ้ำไม่ใช่คนชอบอยู่บ้านต้องออกทุกวันแต่พอเจอเรื่องโควิดเข้าไปก็เริ่มรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วมีความสุขได้ปลูกต้นไม้ได้เลี้ยงหมามีเวลาให้พ่อกับแม่มีความสุขสุดๆไม่คิดจะไปไหนเลยซึ่งถ้าได้แฟนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันก็คงดี เรื่องที่มีคนยกให้เป็นไอดอลสาวโสดคือมีแฟนก็ดีถ้ามีแล้วคุยกันรู้เรื่องมีแล้วเข้าใจตรงกันไปไหนไปด้วยกันเห็นอกเห็นใจกันคือมีแฟนยังไงก็ต้องดีกว่าแต่ถ้าหากแฟนที่เรามีเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นมีเขาแล้ว เราปวดหัวเราก็ไม่เอาอะ ส่วนเรื่องที่ถ่ายรูปกับบีมาติกาจนแฟนๆเข้าใจว่าไปขอให้พระแม่บีช่วยหาแฟนนั้นสาวอ้ำก็เผยว่า เอาจริงๆไม่เคยรู้เรื่องพระแม่บีมาก่อนไม่รู้เลยตอนที่โพสต์ภาพไปแล้วมีคนเข้ามาแซว ตอนนั้นก็ยังงงๆจนกระทั่งมารู้รายละเอียดทีหลังก็แบบอ๋อ พระแม่บีจะช่วยเรื่องแฟนนี่เองซึ่งส่วนตัวแล้วยังไม่ได้ขอไม่ได้บอกอะไรเลยแต่คิดว่าพระแม่ต้องทำงานได้แล้วหัวเราะเพราะตอนนี้พระแม่รู้เรื่องแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเราแนวไหน และเมื่อถูกถามถึงเรื่องที่เพื่อนเพื่อนแฟนๆชงให้รีเทิร์นรักกับไฮโซพรประภาโดยเฉพาะพี่เอที่ชงหนักด้านซุปตาสาวก็เผยว่าพี่เอไม่ได้ชงแต่พี่เอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีไปซะทุกอย่าง ส่วนที่มีคนเชียร์เยอะสาวอ้ำก็ถึงกับสะดุ้งแรงอุทานว่าอุ้ยตาย และเผยถึงเรื่องหมอดูที่ทักว่าจะมีแฟนเดือนมิถุนายนว่าก็ต้องมีทั้งหมอดูที่แม่นและไม่แม่นซึ่งตัวอ้ำก็ดูทุกปีแต่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าใครแม่นไม่แม่นเขาคงเห็นใจที่อยู่มาขนาดนี้แล้วไม่มีคู่สักทีส่วนกับไฮโซนินยืนยันว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเลยว่าเป็นเพื่อนกัน งานนี้สาวอ้ำยังพูดถึงคู่แอฟทักษอรกับนนกุลด้วยว่าต้องบอกแบบนี้ว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้อยากมีเลยเพราะคิดว่าไม่มีแล้วสบายใจกว่าแต่คิดว่าเดือนมิถุนายนจะมีแฟนต้องเด็กเหมือนแอฟด้วยไหมก็ไม่รู้เลยพูดแล้วเครียดอะไรก็ได้ขอแค่เข้ากันได้ก็พอถามว่าแอฟคือแรงบันดาลใจไหมก็เก้าอี้ตัวข้างๆต้องมีคนนั่งด้วยปีหน้าแต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องไปเอาเพื่อนสาวมานั่งหัวเราะ ขอบคุณข้อมูลจาก Nine Entertain